The Truth เจาะลึกจริง
ยูเครนป่วนหนักรับสองศึกคนเซเลนสกี้ไล่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดลาออกขณะที่รัสเซียจัดชุดใหญ่สอยสู่ 27 มิก 29 บินรบ 6 ลำร่วงจากเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เว็บไซต์ Top War ได้มีการอ้างถึงสำนักข่าวบลูมเบิร์กโดยมีคำแถลงของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ว่ารัฐประหารรอบใหม่อาจเกิดขึ้นในยูเครนโดยมีเป้าหมายเพื่อถอดถอนตนเองออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตกคาดการณ์ว่าหากการรุกตอบโต้ของกองทัพยูเครนล้มเหลวเซเลนสกี้อาจถูกโค่นล้มอันตรายหลักต่อการประชุมแห่งรัฐมาจากกองทัพในหลายๆด้านเป็นตัวบุคคลของผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครนนายพลวาเลรี ชาลุชนีมีการเปลี่ยนผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพยูเครนพลตรีวิกเตอร์ โคเรนโกและประวัติศาสตร์ลึกลับกับการเสียชีวิตของผู้ช่วยของชาลุสนีพันตรีเกนาดี ซิตยาคอฟซึ่งนักวิเคราะห์บางคนมองว่าเป็นคำเตือนต่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดล่าสุดวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ทัพวอได้มีการออกมานำเสนอรายงานถึงความขัดแย้งภายในยูเครนระหว่างรัฐบาลกับกองทัพว่าวาเลรี ชาลุชนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครนถูกบังคับให้ลาออกเนื่องจากไม่มีแผนการทำสงครามในปีหน้าซึ่งเป็นคำระบุโดย MP จากพรรคคนรับใช้ของประชาชนของเซเลนสกี้มาริอานาเบชูกลายารองหัวหน้าประชาชนนายเวอร์คอฟนาราดาดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าเวอร์คอฟนาราดาในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศดังนั้นเขาจึงหารือกับกองทัพยูเครนตลอดเวลาคราวนี้เธอตัดสินใจที่จะไล่ชาลุชนีได้บอกว่าเขาไม่มีแผนการต่อสู้ในปีหน้าเบซูกลายากล่าวว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครนไม่สามารถจะทำแผนสำหรับปี 2024 ได้ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กสถานการณ์ขณะนี้หากผู้นำทหารไม่สามารถนำเสนอแนวคิดใดๆและข้อเสนอทั้งหมดสำหรับการระดมพลก็ลดลงจนทำให้จำเป็นต้องมีคนมากขึ้นโดยไม่มีข้อเสนอแม้แต่น้อยสำหรับการเปลี่ยนแปลงระบบกองทัพยูเครนผู้นำดังกล่าวก็ต้องจากไปอย่างไรก็ตามในยูเครนพวกเขาระบุแล้วว่าเปชูกลายาดำเนินการโดยได้รับอนุญาตจากเซเลนสกี้ซึ่งมีความขัดแย้งกับชาลุชนีจำเป็นที่จะต้องถอดผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกเนื่องจากสูญเสียตำแหน่งชาลุสนีจะหายไปจากฉากทางการเมืองโดยอัตโนมัตินอกจากนี้ค่ะในวันเดียวกันทัพวอยังได้มีการเปิดเผยถึงการรุกโจมตีของกองทัพรัสเซียด้วยว่ากองทหารรัสเซียสามารถควบคุมอาณาเขตทั้งหมดของเขตอุตสาหกรรมจากสถานียาซิโนวาตายา 2 เมื่อคืนนี้กลุ่มโจมตีของกองทัพรัสเซียสามารถเอาชนะซัสนิกบุกเข้าไปในแนวป้องกันที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของกองทัพยูเครนวันนี้หน่วยงานของเรายังคงเคลียร์เขตอุตสาหกรรมต่อไป เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกและทิศเหนือกองทัพยูเครนได้มีการล่าถอยไปอย่างแนวรบใหม่และไม่ได้พยายามที่จะตอบโต้ด้วยซ้ำทางตอนเหนือการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปในพื้นที่ของโรงงานอัฟดิฟสกีสติฟนอยและโนโวคาลิโนโวใกล้กับอาเตมอฟการต่อสู้หลักกำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ของคลชชิฟกาและอันดียิฟกาเรากำลังทำงานร่วมกับปืนใหญ่อย่างแข็งขันการสูญเสียรวมของกองทัพยูเครนในทุกทิศทางต่อวันบุคลากรเสียชีวิตและบาดเจ็บ 450 คน รถถัง 2 คัน ปืนใหญ่สนาม 10 หน่วย ระหว่างการต่อสู้ตอบโต้แบตเตอรี่และเรดาร์ 1 ตัว สถานที่จัดเก็บเชื้อเพลิงการบินของกองทัพยูเครนในภูมิภาคโปโตวารวมถึงคลังแสงได้รับความเสียหายจากกระสุนการบินในภูมิภาคเชอร์กาซีระบบป้องกันภัยทางอากาศได้มีการยิงเครื่องบินของกองทัพอากาศยูเครนตก3ลำใน 1 วัน สู่ 27 2 ลำในพื้นที่โนโวรัสและเวลิกาอเล็กซานดรอฟกาของภูมิภาคเคอร์ซอนรวมถึงมิก 29 ในพื้นที่ปายาติคัตกาและภูมิภาคดนิโปรเปตอฟเนทันยาฮูคุยไบเดนด่วนแบะท่าต่อพักศึกอีก 19 วันหลังตัวประกันอิสราเอลแฉสื่อฮามาสดูแลดีและไม่ทำร้ายไม่ละเมิดใดๆจากการที่กาตาร์ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่พรรคฮามาสปาเลสไตน์ตกลงกับอิสราเอลหยุดยิงชั่วคราว 4 วันในเขตกาซาเพื่อแลกเปลี่ยนนักโทษระหว่างกันโดยมีสัดส่วนชาวปาเลสไตน์มากกว่าอิสราเอล 3-1 โดยมีรายงานว่าล็อตแรกในคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 มีการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ 39 คนเป็นผู้หญิง 24 คน ทั้งหมดถูกกองทัพอิสราเอลลักพาตัวไปจากเขตเวสต์แบงก์รัฐปาเลสไตน์ที่เป็นรัฐและมีประธานาธิบดีแต่ชื่อแต่กลับไม่สามารถมีอำนาจอธิปไตยปกป้องตนเองได้ล่าสุดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 เว็บไซต์ท็อปวอลได้มีการเผยแพร่ถึงความคืบหน้าในการปล่อยตัวประกันว่าคำให้การจากกลุ่มตัวประกันที่เพิ่งเผยแพร่โดยขบวนการต่อต้านอิสลามในฉนวนกาซายืนยันว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติอย่างดีและไม่ถูกใช้ความรุนแรงหรือการละเมิดใดๆ อารอนเบนเดวิดนักข่าวสงครามช่อง 13 ของอิสราเอลกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ว่าเขาได้มีการพูดคุยกับนักโทษบางคนที่ถูกปล่อยตัวระหว่างการสงบศึกและพวกเขากล่าวว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสได้นำสมาชิกของแต่ละคิบุตมารวมกันซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจมากขึ้น พวกเขาไม่ถูกใช้ความรุนแรงหรือถูกทารุณกรรมและสมาชิกของกลุ่มฮามาสพยายามจัดหาอาหารยาแก้ปวดและยาสามัญให้กับพวกเขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวประกันสามารถนั่งเงียบๆและพูดคุยกันทำกิจกรรมตามปกติเบนเดวิดกล่าวทั้งนี้ทวยังระบุว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้ได้รับการยืนยันโดยหญิงชราชาวอิสราเอลชื่อลิปชิสอายุ 85 ปี ซึ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อปลายเดือนตุลาคม เธอทำให้ทุกคนประหลาดใจในระหว่างการแถลงข่าวในเทลอาวีฟหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัว เธอกล่าวว่าพวกเขาปฏิบัติต่อเราด้วยความเมตตาและเอาใจใส่มีอาหารและยาให้เราและพาแพทย์มาหาเราเพื่อตรวจ ตามคำกล่าวของอดีตตัวประกันกลุ่มฮามาสที่บันทึกไว้ในหนังสือพิมพ์ของอิสราเอลและต่างประเทศ สื่อของอิสราเอลวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูอย่างรุนแรงและการจัดการปัญหาคนหายรวมถึงความล้มเหลวในการจัดการกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทางการอิสราเอลได้มีการประกาศความพร้อมขยายเวลาสงบศึกชั่วคราวกับกลุ่มฮามาสปาเลสไตน์โดยขึ้นอยู่กับการปล่อยตัวคน 10 คนที่ถูกคุมขังในฉนวนกาซาทุกวันในฐานะหัวหน้ารัฐบาลอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้มีการตั้งข้อสังเกตในการสนทนากับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐโดยระบุว่าหลังจากการหยุดยิง 4 วันในปัจจุบันตัวประกัน 190 คนจะยังคงอยู่ในดินแดนของชาวปาเลสไตน์การพักรบอาจยืดเยื้อต่อไปอีก 19 วันนายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวเสริมว่าหลังจากข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวสิ้นสุดลง IDF ตั้งใจที่จะดำเนินการปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาต่อไปมีรายงานด้วยว่าทางการอิสราเอลได้รับรายชื่อบุคคลที่กลุ่มฮามาสควบคุมในฉนวนกาซาแล้วในเวลาเดียวกันสื่อของอิสราเอลไม่ได้ระบุหมายเลขและสัญชาติของพวกเขาก่อนหน้านี้ไบเดนได้มีการประกาศความปรารถนาที่จะขยายเวลาการหยุดยิงในฉนวนกาซาให้เกินกว่าระยะเวลา 4 วันที่ตกลงเอาไว้ตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับประมุขแห่งกาตาร์ประธานาธิบดีอียิปต์และนายกรัฐมนตรีอิสราเอลในเวลาเดียวกันตามที่ที่ปรึกษาหัวหน้ากลุ่มฮามาสโบลิตบูโลทาเฮอร์อัลนูนูระบุว่าฝ่ายอิสราเอลได้มีการละเมิดเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงซ้ำแล้วซ้ำอีกเทลอาวีฟไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ตกลงร่วมกันสำหรับการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำอิสราเอลเรือบรรทุกเครื่องบินรบสหรัฐลำ2โผล่อ่าวเปอร์เซียอิสราเอลฟุ้งสหรัฐมาช่วยแล้วขณะที่ทำเนียบขาวแตกค้านไบเดนหนุนสุดโต่งจากที่ทวได้มีการออกมารายงานเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ถึงข้อมูลของเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 ของกองทัพเรือสหรัฐในตะวันออกกลางเพื่อสนับสนุนอิสราเอลขณะที่กลุ่มฮิชบุลเลาะห์ได้มีการเปิดเผยขีปนาวุธต่อต้านเรือนูโดยมีการเผยแพร่วิดีโอที่แสดงเครื่องยิงพร้อมขีปนาวุธต่อต้านเรือดังกล่าวนี่อาจเป็นคำเตือนอีกประการหนึ่งสำหรับสหรัฐซึ่งสนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งขันในการปฏิบัติการในฉนวนกาซา โดยนูเป็นขีปนาวุธล่องเรือต่อต้านเรือที่ผลิตโดยอิหร่านล่าสุดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 เว็บไซต์ทับวอได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลที่น่าติดตามเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาว่าฝ่ายสื่อมวลชนของกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือว่าเซนคอมรายงานกลุ่มโจมตีโดยเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS Dwight D.
ไอเซนฮาวเข้าสู่น่านน้ำอ่าวเปอร์เซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ช่องแคบเฮอร์มุสกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 ของอเมริกานำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Dwight D. Eisenhower จะอยู่ที่น่านน้ำอ่าวเปอร์เซียเพื่อรับประกันความปลอดภัยในการเดินเรือเซนคอมระบุขณะเดียวกันสื่อมวลชนของกองบัญชาการกลางสหรัฐจะติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางต่อไปโดยทำหน้าที่เป็นหุ่นไล่กาประเภทหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการออกมาพูดต่อต้านอิสราเอลซึ่งยังคงทำลายฉนวนกาซาภายใต้การปกปิดของสหรัฐเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีไอเซนฮาวได้มีการผ่านช่องแคบฮอร์มุสเพื่อเข้าสู่น่านน้ำอ่าวเปอร์เซียโดยขณะที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียจะลาดตระเวนเพื่อรับประกันเสรีภาพในการเดินเรือในน่านน้ำหลักระหว่างประเทศอิสราเอลมั่นใจว่าในกรณีที่มีภัยคุกคามต่อรัฐยิวจากประเทศที่ 3 สหรัฐจะใช้กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองกลุ่มทันทีเพื่อต่อต้านภัยคุกคามที่เกิดขึ้นปีเตอร์ เลเนอร์ โฆษก IDF กล่าวให้เราระลึกไว้ว่าในขณะนี้มีกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน2กลุ่มของกองทัพเรือสหรัฐเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่มีกองกำลังสำรวจทางทะเลและเรือดำน้ำนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ในตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามวอชิงตันประกาศว่าพวกเขาไม่มีเจตนาที่จะแทรกแซงความขัดแย้งและหน้าที่ของกองกำลังที่รวมตัวกันคือป้องกันการแทรกแซงความขัดแย้งโดยประเทศที่ 3นอกจากนี้ในวันเดียวกันทัพวอยังมีการเปิดเผยถึงท่าทีของฝ่ายบริหารของสหรัฐต่อการสนับสนุนอิสราเอลด้วยว่า The Washington Post รายงานการจัดการกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางโดยฝ่ายบริหารของโจไบเดนอาจก่อให้เกิดความแตกแยกในทำเนียบขาวเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ชอบการสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไขตามรายงานของสื่ออเมริกันซึ่งอ้างอิงแหล่งข่าวในทำเนียบขาวระบุว่ารัฐบาลโจไบเดนมีความแตกแยกเกิดขึ้นเหตุผลก็คือนโยบายที่ประธานาธิบดีอเมริกันดำเนินการเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลหลายคนไม่ชอบที่ไบเดนประกาศสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไขท่ามกลางเหตุโจมตีพลเรือนในฉนวนกาซาที่กำลังดำเนินอยู่มีรายงานว่าเกิดความแตกแยกระหว่างกลุ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารรุ่นเยาว์และผู้ช่วยอาวุโสของไบเดนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมของเขามานานแล้วเยาวชนไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ของสหรัฐในตะวันออกกลางโดยเฉพาะการลดการบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนอย่างไรก็ตามผู้เฒ่ายังกล่าวด้วยว่านโยบายของไบเดนทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถดำเนินกลยุทธ์ในสถานการณ์นี้ได้ขณะเดียวกันทำเนียบขาวสนับสนุนให้เกิดสงครามต่อไปทันทีหลังจากการหยุดยิงชั่วคราวที่ประกาศเมื่อวันศุกร์สิ้นสุดลงก่อนหน้านี้เจค ซัลลิวานโฆษกทำเนียบขาวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุระเบิดฉนวนกาซากล่าวว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองและสหรัฐสนับสนุนการกระทำของกองทัพของรัฐยิวอย่างเต็มที่